ขันมากดีเลยเอาแม่เอาลบไปหาคบเอาหาคบก่อนนะเอาหาคบก่อนขั้นแต่างตัวนี้เม่ได้นำมาลบเขาซ้อนตัวนีกคนไปเขาเสยรเรื่องนี้นะนี่นะสิ้าายิปตนี่นั่นี่ส้ายิตนี่นสามายสั่นี่กาเที่เขาเสียรุ่นงกันใดนี่แพ้คนเขาสีัดกันใดแข่จอบเกิดแพทสิเป็นคำแพทหน้าแพทจังใดเขาจะสีปล่อยหน้าใดเรื่องมันสิาจังเขาเขาจบเขาบอกด้วยข้าตีกะครแพนเลยว่าเขาสีวบางแพนกัเขาจังหดในการเกิด่ัวัซอยอียง แต่เริ่มต้นคือไดคือไหนได้ป่เด็นนี้ลอเรือสำหรับผมเข้าอยู่นี่มือไหนเกิำมาดูให้เห็นก่อนพราะสวมีสวมเอกสารได้สวมคนีีเหล่าสาวที่หีมีเอกสารนี่อันนี้นี่เอกสารแข่งของกิจกรรมแรกกิจกรรมของสเงิเอกสารแต่เมื่อเมื่อของซองยิกขงเคทเงเพราะว่าเรื่องเรื่อง้หนเขาดูเองเขาทำไงสะหรับ มือนี่ถ้าเราผัอขอกซองกูสึอ่แล้วมีแต่เพชรแหวนสำหรัผีไปผ่าจริงๆเพชรขอกซองกวมีผ่านีบอกนี่เพราเราินเหยียเพชตัวเองอ่ะเพรเจ้าเหใส่กมีผ่ามันก็เป็นผักธุรกิจคนน้องเป็นฝาอก้าแต่้ะบอกกันจะข้อเป็นผนะในมาผ่าที่เอกี่สัคืนพ่อ้า แสบริษัทมีมีนาทีบอมี้นั่นะเพราขาหาได้ง่ายๆเดีวเนไหมี้เจ้าเขาพูดตรงนี้เยพราะขาไม่หนักหราเขาะได้กำไรนังยามด้วนไ้นมีพิ่มอีทีนี่คันสีเห็ดกับอกอขาอะไมันเพิ่มแอบเดบบบริษัทเขาป่ะเดขนเดนเขาไร้เด็นการสั่งนะบแต่ว่ามันคิดหลายคนอ่ะอันี้ภาพที่เป็นบริษัทบ็มีภาพที่ผู้โมทกขบเขาก็บมีออนไลน์บมเี้มีเห็นว่านึกองของบ็นการเขาจได้องขอไปรีเดียนเงอนเจ้าเจ่เรียบริษัทข่อยใครจะเขาไหมเ แบนแล้ก็พอมอลยผสมไปเลยเฮ้ยขาดเพาะขาดนะมง่วงคอยกระซิบนะมาท่าใหญ่กระสมในหม่อคอยไม่เห็นเปลี่เหมือนเจ้าไหนดู n ไม่บอกคอยให้นเจ้ามาท่าขายบิลนบเบดเจ้าจะเป็นเพียงรั้วิชาหก็จะคู้มันเพ็ยเพียงเงอนจำจ้าเจอกคอนเทนเนอร์นเข้ามาน่เขาไ่ได้สนใจเจ้านะฉันเลยเี่าเบียดเขาพปเย็ตัวหนเขากรสซ่ซึ้งนะอมานั่ โอเคเนาะโอเคเนาะมีพยถามอยู่ตัวนี้เสียงเสียวมัไปใจตัวนี้เข้ายจเนาะนยิบวานเลออยู่เลยอเคเนาะอ่ะต่อมานี่สนั่นกนือเ่าเวลาเขามาวางแผนเงิกบีจอเขาเข้ามาลบเขาเสียก็เลยเนินมาแบบเสียเลเครียดกันปามนะเครียดกันเสแผนเป็สเวลาเขาเอาหาคนไ เราแผ่นคนสิ่ปั่นเขาจะไดเป็นยังคือตอกปั่นคตเพื่อยันเ้าเชี่ยกันแล้วก็แผ่นมานเองมานเป็นนั้นตรงนี้งานหน้าเท็จแน่ๆมันจะเป็นมือันธุแล,ล้วเนืนื้อนันจะใช้ขเขาเขี่ยตัวนี้ให้ฟังแล้วก็จะ,ะ,จะตางปฏิบัติแต่เป็นไงเรนบอกเพราะถ้าต่อไปย่งบีดีซเอชทีพีลราเป็นไงเรนบอกตอนนี้ตาม่ว่าจะของทิมจะไหนทิมมันต็งมีแต่ตัวเขาจะบูดท่นดานใดหาเพราะว่ามันมีขอมันใจนดีแต่ทั้นเขาอยากไดนอีพีอยากไ้พวกนี้คึ้นม่ไป่หนเขาจะกอบอะไรนี่อ เขบอกเขาอกนกเขาบอกนทดีแต okay. he he ่เราทํ้งหมดับก็คือเกิดเป็นจะคงสิทิ์เข้าไปเลยวกุนแม่เขาเองกับวิจเช็ดเปล่าตามเก็บมือได้ไหมเนี่ยมากแต่เขาได้นเลื่อเขาม่เองหรอกค่อในปห้ยมีทีมากบวเขาไปจัดเขียเขาขี้ย่แต่กับผพาเขาหามือทาเขาจะพิษคนเขาจะพิษเตอเขาจะพิษจัไหมทีมาอินเดียดีด้วย ไปจัดเกี้มยา้อมทั่วไปซอปปอลลาวเทียงจบชงสิไม่หรอีีนเขาเก่งกว่านั่นเขาจะไปจัดเกียข้มมนางเฮียในเขาเขาไม่มาเ่ยจะไาไปบอการัจะมองน้อยหุ่นน่อยที่เจ้ายนะเข็ต้านหอดเขานะนี่เด้อบอวิธีวิธีเยธุรกิจเนี่ยคอทักอีีกทันเด้อโทรศัพท์มีทุกคน มโมงจะของเนีรักการต้งการขาทานนิดเนี่ยสุมมดวาเอาบ่าเป็นพาสกูเราไค้เก้เฮ็ดแบรนด์ของขภาเฮดแบรนด์ที่ของวากรหนแรงลงทุนสองแสนบาทสื่อมัน่นใจเป็นหลังเปหลังใค่เจียวเช็ได้ก่อนหมดเขาจะนที่เห็นุกนุกินีน่ีแบรนด์อะไรอ จริก่อนอะไราด้อางนี่โฆษราต้อไม้ขึ้นมีอย่างไอเขาหูฟางมบ่านี่งบวบักภาษาการตลาดทุกอนันเป็นยังเขาจะมีโทรศั์โคสณน,นเป็นยังเขามีป่ายเป็นมื้นอโปกมากใหม่ใหม่ดีโบมาใหม่ใเขาจะมีโทรศัพท์ครับเขาเห็นป่ายซีเรียไปถอยไปเตอเเตเนเตเเ็ กูพูดก็ไมีอจะไม่าจัแต่เขาลงทุนหมดลงทุนเยอะอภาษาการถบเขาเริ่มต้นจากบบอาเวนิสอ่าอาเวนิสหรือเก่ยว่าสางกาสางการทะพูให้รับผู้ค้ก่อนเขาก็ได้ขายก่อนเขาก็เด้จับจากไปเีกว่าเขาไม่ได้ดักฟองกับคนจีนเสือจากพ้กเขาเขาเซื้อมจากคนจี ฟซบุ๊ก si <laughs> ่คือเป็นประชาโฆสณนาผมเ็นต์ยั่ไม่ข้่ภาเป็นประชาโคษานายูทูบโฆษณนาโฆษณาฟรีเพราะยธาเรกิจแบบมีการโฆษณาจากของดีเขาเฟซบุ๊กมีแต่ถึงเร่องสิตอร์ถึงเิตอร์มองตาปองดั้มองตาบ้นดีด่คือไม่จริง ยจะว่าไปขายเออการนำผู้มาดิเป็นธุรกิจจะต้องสร้างการหู่นยักย์มาดิเอาผมพี่นึ้นี่จะต้องสั้งเขาขึ้นโปรดักผมอยากมันบอคือว่าสินค้าของเจ้านี่ยนะจะต้องมีการนำผู้เกิดสินค้าสองถ้าเขาเสื่อสินค้าเขาไปเสื่อเจ้าเขาก็เสื่อรู้ไหมนี่โดยเฉพาะเป็นธุรกิจพาสปอร่าจะคมหมดจปุ้ยปุ้ยปุ้ยเวลาเขาจะมาซื้อเขาไปเบิ่งเจ้าไปซื้อเขาไปเสื้อคนอื่น แมนบ้มันต้เป็นมาซืิอขาจับตัวเดียวเลยลูกเขามาพุ๊บกาแฟไปยังเลยมาทุกแต่เวลาเขาจะไปซื้อเขาซื้อจับพอผมพอพอผมจับจับวันนั้นวันวะนั้นจ้าเอาว่าเอาลูกขวดก่อนนะเด็กเขาเขาก็คือเนี่ยวัเวลาชีนเหตการขาเขาเข่ะคนสนใจสักอย่างเลยกูหญเงเนหตอไเดอาลมล้วกาไปขี้เก่าเลยโอ้ยโบราณเก่าที่รกเก่าิ เออซ sí <th> ึ่งเราอเนีจะต้องโปรโมทสินค้าสองจะต้องจะต้องสางการมาพูดสินค้าแล้วสาการพูดตัวเจ้าดิเกิดตัวเจ้าเองนี่คืเราแม่จด้กลงก็เป็นนธุรกิจือขายบริษทนคนก็โบทจะเป็นบ้าเ่านั้เขาไม่ได้โปรโมทบริษัทเขาโปรโมทะขอยขอยก็ให้โรฟบไปเมืงนี่ยงเขาจะดูดซับแต่เขดูดะได้ทุตมาเขาไม่ไสนใจสินค้าที่เขายเขาสนใจจะข่อยนี่อันเอามันมาเรวย เอามาสามคำอะไรให้คุณนะเลยพวกเขาคุณก็เ็นถ้าไม่ได้สนใจยิ่งเลยเขาบอแน่สนใจถ้าไม่ได้สนใจเขาหมดจัดฉะนั้นคอเลกเขาบอกบอกว่าจะเป็นโคโทรัพต์ยังกับเป๊ปชอปเป๊ปซี่เบียร์หรอมิลล่าเขาถูกทุนในการตดป้ายแต่บอลแต่วัจันึร์นี่มนไม่ได้กำไเขามด้ตีฟรีเลยใจยื่เรื่องใจืแล้วเขาก็เขาตกรงกาะเขาตกรางเจาะหเรื่อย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  คือการทำโหสิทธาเขาเกิดการทำโหตัวเขาเขาด่าล่าเมื่อกี้เป็นยังเวลาเขาจะวัดกระแสปพ๊่เขาจะไปเห็นวมันผิดเมื่อให้กูออกข่าวมันมาอีกแล้วย่านี่งนอนมันเป็นผิดกันแนอนั่นพวกนั้นมันไม่มากี่แล้วจริงจงมันยังมันงี้อ่ะว่าพวกสิทธาเขาเป็นอย่างตัวเขาไม่รนุกแมนด่าล่าสิทธาที่ตัวเขาเหมือนเงียบเขาก็มีนะจูงยังไงหมดครับ เขาเซ็นจะได้เห็นเขาก็เงียบเขาเองเขาก็เลยแบบไอเห็ุผลชนิาหนึ่งเพื่ออาจจะฟิตก้อนเฉียงดอลลาร์ไปกับคนนั้นเพื่อทิ้งเงียบหน่อยพวกกันผลลัพธ์หน้าชาวมันจากไปเองครับมันจากไปเองทายกูรู้จ็ดเทากูนี่ก็ย่อเฮ้ยไหนเห็นไหให้กูขึ้นมากอีกหลังจากเขาไปจ้างต่อเขาได้ดีสยามมันโมเมนต์เขาคือไดนเด้อเกินมาโปรโมทตัวของโดยที่เห็นได้เห็นหลาคนเห็นป่ะ แต,แต่ว่าแต่ว่าไคนเปคอมเมนต์นีพวกนี้เขาไม่ได้เป็นบคอมเมนต์อยดเขาไปอยู่บนเฟซบุ๊กคอมเมนต์อยู่ดีเขาจัดเดยไปจบโรคปัวกันนะแต่ยังไมาลคุณมาหนาเลยลมดีรู้บุรีคุณจักคุณจับตัว่ามีนหนาคุณเองี่เชิว่าเอาเนี่ภาษาการถามเ้ิฉสนั่นเขาจะโปรโมทของก่อนนี่เราพสในเฟซบุ๊กอนะปุ๊บเขาโพสอีกย่างแต่กับเปิดเฟซบุ๊กบนปึบ ペットをする気がすることに。